เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับ เถียงกับพ่อค้าที่ขายของอยู่ริมทางเขาบอกจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ถนนวิทยุนะครับ อยู่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อย
จับหมดอยู่แล้วถ่ายลงให้ดีนะผมบอกไม่ต้องกลัว จับหมดอยู่แล้วถ่ายลงให้ดีนะผมบอกก่อนนะผมบอกคุณก่อนนะลงให้
เดี๋ยวถ้าคุณประสานข้างในมาเลยผมก็ประสานเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเทศกิจเทศกิจอยู่นู่น ของเทศกิจนะ อันจะมาหาเรื่องผมที่ผมนั่งอยู่ข้างในนี่นะ นู่นถ้าคุณอยากจับไปจับที่นู่นนู่น เทศกิจด้วยกันก็มีไปจับไอ้เทศกิจด้วยกันก็
ขอบคุณค่ะ ไม่วันนั้นขาดอะมันไม่ได้ออกมา
มึงเอาเพื่อนมึงมาขายแล้วมึงจะมาจับคนอื่นไอ้ ไอ้เทศกิจก็มาขายอยู่นี่อยู่กวน
นี่นะครับก็เทศกิจเนี่ยคือ จะจับพ่อค้าพ่อค้าก็ไม่ยอมนะเทศกิจก็บอกอจับอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็ทางพ่อค้าเองเนี่ยตอนท้ายเนี่ยหลังจากที่เทศกิจขี่รถออกไปแล้วเนี่ยก็ พูดทำนองที่บอกว่าเนี่ยเหมือนว่าจะมาจับ เพื่อที่จะเอาพวกเดียวกันเนี่ยมาขายนะครับก็คือมาขายแทนที่ตรงนี้นี่นะฮะ ทีนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณปราณชนันเนี่ยเดินทางลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับก็คือเป็นพื้นที่ก่อสร้างที่ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนวิทยุ อยู่แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพนะครับ วันนี้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของบริเวณดังกล่าวนะครับ ทีนี้เนี่ยสอบถามกับทางผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ตอบรับกลับมาผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับนายบี ซึ่งเป็นพ่อค้าที่ขายของอยู่แถวระแวกจุดเกิดเหตุ บอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งที่มักจะปั่นรถเนี่ยมาขายของจุดนี้ โดยตลอดแต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยถูกเทศกิจเนี่ยมาไล่ที่แต่อย่างใดนะครับอาจเป็นเพราะตัวเองเนี่ยมาขายของในช่วงเย็นก็เป็นได้ นายบีบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหนแต่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเช้าเพราะเทศกิจเนี่ยชอบมาตอนเช้า ส่วนที่มาขายของจุดนี้เพราะบริเวณนี้เป็นสถานที่กำลังก่อสร้างตึกใหม่จึงมีลูกค้าเยอะพอสมควร นี่นะครับ อย่างไรก็ตามนายบีเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญบอกว่าเนี่ยจุดนี้หากใครจะมาขายจะต้องมีการจ่ายเงินให้กับทางเทศกิจเนี่ยเดือนละห้าร้อยบาทต่อคนแล้วจะไม่ถูกไล่ไม่ถูกกวนนะครับส่วนการเก็บเงินเนี่ย ทางนายบีบอกว่าเนี่ยเขาจะไม่เก็บเองจะใช้วิธีการให้ตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเก็บกันเองแล้วรวบรวมเงินไปให้กับทางเทศกิจหากใครไม่ยอมจ่ายก็จะมาไล่ไม่ให้ขายของหรืออาจมีการพังร้านเกิดขึ้นเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ถ้าเช้าเช้าอาจจะมาไล่เหมือนกันแหละเพราะว่าเห็นแม่ค้าเข็นรถหนีไปก็มีเก็บ มันจะเก็บเป็นรายเดือนแต่ไม่กล้าเก็บหรอกให้แม่ค้าเก็บกันเองแล้วไปให้มันพวกนี้มันฉลาด
เท่าไหร่
ก็เดือนหนึ่งห้าร้อยหกร้อยบาท
แล้วคนที่ไม่จ่ายเขาทำอะไร
ไม่จ่ายไม่จ่ายก็ไม่ไม่ขายรายเดือนครับส่วนมากจะเก็บรายเดือนแต่ว่าไม่กล้าเก็บเองเศรษฐกิจไม่กล้าเก็บเก็บหรอกจะให้แม่ค้ามันเรื่อยอะไรเก็บคนนู้นคนนี้ไปให้มันส่งให้มันก็กังวลเหมือนกันเลยจอดแล้วไปจอดนั่นก็ต้องมองคอยมอง กลัวมันมาก็อยากให้ขายได้สบายก็แบบไม่ต้องมาไล่มาอะไรมันก็ไม่ได้ขายนานขายแค่ถ้าคนงานเลิกก็กลับแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ไปแล้ว
อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่าเนี่ยแหมถ้าเกิดว่ามีการจ่าย เดือนละห้าร้อยบาทเนี่ยก็จะไม่โดนกวนใจไม่โดนไล่ <laughs> นี่ อ่ะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้ทางเขตปทุมวันเนี่ยชี้แจงหน่อยนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ว่าชัชชาติทราบหรือยังเนี่ยนะครับ